แต่ผมก็บ่ทันได้เบิ่งคักเบิ่งแน่ดอก ผู้หนึ่งก็ว่า 100 ซีซี แต่ว่าถึกใจแล้วก็เลยเอามาโลด แต่น่าสิ 120 แล้วครับ เครื่อง เพราะในเล่มเห็นขึ้นอยู่ 120 อยู่ มีเล่มทะเบียนครบครับ แต่ขาดซื่อๆ บ่ได้ต่อเนาะ ภายในก็มีอย่างมากมายครับ อยากฮู้ราคาบ่ครับว่าซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมา 90,000 ครับ ก็โออยู่ครับ ตอนที่แรกไว้ซื้อสาลี่แบบนี้เนาะ สาลี่แบบนี้ก็ 75,000 ครับ 75,000 80,000 มันสิเป็นพ่วงเกะกะไปซื่อครับ สู้เฮาซื้อจิก้าหน้ายาวมานี่ไปได้เลยครับ โตของเขาเองเลย เครื่องเคียงๆ ก็ใช้ได้ครับ มันแค่ขี่ไปท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเนาะ ก็บ่ปานใด เฮาบ่ต้องฟ้าวไปหรูหราคือคนอื่นเขา ฟ้าวไปแข่งกับคนอื่นเขาครับ เพราะว่าเจ้าของมือใหม่ครับ มือใหม่ รถเกี่ยวก็บ่เคยบายครับ บ่เคยรู้พร้อมว่าระบบกลไกมันเฮ็ดจั่งใดแบบใด ก็เอาง่ายๆ คือลุยกันหน้างานเลยครับ เดี๋ยวโชว์ภายในครับ คัสซีภายในครับ ท่อนหน้าสวยอยู่ครับ แต่เสียอยู่ตรงท่อนเพลานี่นิดนึงครับ นี่ เป็นสนิมเนาะ ธรรมดาครับ ทำใจครับ ซื้อได้หัวยาวครับ ได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับ นี่ นี่นะครับ ส่ำนี้มีนิดเดียวคัสซี นอกนั้นดีหมดท่อนครับ ผมไปเห็นเที่ยแรกผมก็ยิ้มเลยครับ เพราะว่ามันเกินคาดเนาะ ผมก็คิดว่ารถอายุป่านนี้แล้ว คัสซีนี่ ผมว่ามัน 40% ครับ ที่สิเหลือ นอกนั้นผุหมดครับ สนิมขึ้นหมดครับ แต่คันนี้ยังดีอยู่ครับ เป็นพื้นไม้เก่า พื้นกระบะเก่าเนาะ เพิ่นเอามาปูใส่แทน เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเฮ็ดสีแล้วครับ รีวิวให้เบิ่งใหม่อีก นี่ก็ชมตอนพ่นสีรองพื้นกันครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ปกติงานของก๊อบดั้มซิ่งนี่คือเป็นไฮ่อ้อยเนาะ เฮ็ดงานเกี่ยวกับทางอ้อยครับ เปิดโควต้าอ้อยเนาะ บ่เคยเล่นรถเกี่ยวข้าวอีกเทื่อ มาปีนี้ก็เลยลองเบิ่งครับ อ้อยกับข้าวก็ต่อเนื่องกันครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็ใส่อ้อยต่อเลยครับ ได้เบิ่งคลิปกันยาวๆ เลยครับ รับรองแน่นครับ สิได้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ครับ โทรศัพท์เครื่องเก่ามันความจำน้อยครับ ล้าสมัยแล้ว จัดคลิปให้เบิ่งยาวๆ ได้ครับ นี่ลูกน้องครับ มันพ่นสีหลายหัวมันเลยไหม้ครับ หางนี่น่าจะยาวเมตร 2 เมตรพุ้นมั้งครับ เฉพาะหางตัวลงมาจาก นี่ก็สิแก้หางให้มันขึ้นอีกอยู่ครับ หางมัน ผมเบิ่งแล้วมันทรงอยากล่มโพดครับ สิยกหางขึ้นอีกนิดนึง ตัดตรงนี้ออกครับ เนี่ย ฮอยที่เขาดามไว้ครับ พาตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาแม่แรงยันพื้นขึ้นอีกนิดนึงครับ